กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมครับเลขห้าตัวออกหก เจ็ด เก้า สี่ เก้า หก เจ็ด เก้า สี่ เก้าเลขสามตัวบนออกเก้า สี่ เก้า เก้า สี่ เก้าเลขสองตัวบนออกสี่ เก้าเลขสองตัวล่างออกสาม หก สาม หกฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมครับเลขห้าตัวออกหก เจ็ด เก้า สี่ เก้า หก เจ็ด เก้า สี่ เก้าเลขสามตัวบนออกเก้า สี่ เก้า เก้า สี่ เก้าเลขสองตัวบนออกสี่ เก้าเลขสองตัวล่างออกสาม หก สาม หกฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมครับเลขห้าตัวออกหก เจ็ด เก้า สี่ เก้า หก เจ็ด เก้า สี่ เก้าเลขสามตัวบนออกเก้า สี่ เก้า เก้า สี่ เก้าเลขสองตัวบนออกสี่ เก้าเลขสองตัวล่างออกสาม หก สาม หกฟังอีกครั้งนะครับ